จะได้ไม่ต้องบอกซ้อนกันเนี่ยเมย์
อ่าครับเริ่มการแข่งขันครับเวียเฟนครับ เจ้าโตสามสิบสองส่งไปหกสิบเก้าเซนเตอร์ ไอตัวเล็กประจำทีมครับนี่ เวียเฟนส่งมาให้ สามสิบสองครับโต หมายเลขสองนี่ครับตัวเล็ก พริกขี้หนูครับ หลุดไปถึงมือสามตัวของช่างทองครับจับสบายเล่นใกล้ๆมาที่หมายเลขเก้าครับ ไปที่หมายเลขเจ็ดเจบอล ส่งไปให้หมายเลขสิบห้าลองยิงไม่ต้องโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ ลองกดดูว่าผู้รักษาประตูหลับหรือเปล่าลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับหลุดเสาสองไปนิดเดียว สวัสดีแล้วครับนะ
สวัสดีครับ
ได้อะไรกินประโยชน์ไม่มีพ่อบอกให้กินนมไม่ยอมกินกินเป๊ปซี่ มาครับ โดได้บอลสามสิบสองเวียเฟนเราโตส่งมาให้ หมายเลขสองครับ ห้องเครื่องของเวียเฟนสิบเก้า หกสิบเก้าเซนเตอร์ รูปร่างไม่ใช่อุปสรรคของแกครับไปแบ็กซ้าย ทำบอลไม่ดีช่างทองยัง ไปอยู่ที่ สิบเก้าคือในเซนเตอร์ ตัวเล็กประจำทีมไม่ครับโตสามสิบสอง เวียเฟน เล่นกันอยู่ในแดนตัวเองครับ
คืออะไรหรอ
ไปให้เบอร์สองเบิ้ลคืนให้ที่สิบเก้าอีกทีหนึ่งให้เบอร์สองเล่นใกล้ๆครับ ช่างทองดัดมาแล้ว เจ้าโก้หมายสิบห้าเจ้ากัด ให้เจ้าบอลคือไม่เจ้าโก้กับสิบห้าช่างทอง เล่นไงเจ้าบอลเบิ้ลมาจับบอลมาดีครับเวียเฟนตัดได้หมายเลขสองจับยาวไป หมายเลขเก้าของช่างทองส่งคืนในเซนเตอร์ครับสิบห้า ไปถึงสิบเก้าเวียเฟนตัดเข้ามา ไม่ผ่านเซนเตอร์ครับโอ้ตัดได้ลองเจอสองอีกลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตูต้อง super save ครับปัดออกไป เป็นการสองครั้งที่สองแล้วลูกนี้ต้องกรอบครับแต่ผู้รักษาประตู โอ้โห คุณเจี๊ยบครับหมายเลขเก้าลองยิงดูไม่ตรงกรอบครับ ลูกไม่พาลูกอยู่ข้างนอกเลย
แม่ แม่ แม่
ตั้งทองในทุ่งครับการตุมาจบอล
เอ๊ะ
คืนหลังเซนเตอร์ครับเจ้าโก้ ลงให้แบ็กซ้ายเจี๊ยบ เยียบเบิร์นไปสิบแปดคือไปเยียบที่หนึ่งส่งยาวไปผู้สามตัวเลยครับ ช่างทอง เบิร์นไปให้เจ้ากัดแบ็คขวาลูกนี้จับยาวไปหรือเปล่าอืมยังแย่งขึ้นมาได้อยู่ครับบอลเจ้ากัดแทงยาวให้อืมอมรจับบอลไม่ดีครับลูกนี้หลุดออกหลังไปครับ โอ้โห ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับขอบคุณสปอนเซอร์ครับสอรัชนีครับสยามสวิต คุณจรัญเลิกรัชนีกรครับยอดสนามบอลครับไพกิจครับ ป้าย มีดีบินติ้งครับแล้วก็คุณวีรพงษ์หานประสบวัฒน์ แล้วก็ผ่านไปได้ครับป้อพิมลมาศของเราครับผม โอ้โหมาดูช่างทองเจ้าบอล เบอร์เจ็ดครับเลี้ยงบอลอยู่เกิดเจ้ากัดเลยใกล้ๆไม่ผ่านหมายเลขสองเวียเวนไม่สิบเก้าสิบเก้า หลุดไปสองสามโต้มาไงโอ้โหจับบอลอยู่หนึ่งเข้าขวายิงลูกนี้โอ้โหขาซ้ายมันมาแย่งก่อนนะครับ เจ้าโตนะครับลูกนี้บอลได้บอลอยู่เกิดมาเจ้าโก้ไง ยังไม่ ส่งให้ให้กับเจี๊ยบครับเบิร์นยาวข้ามฝั่งมาให้กับเจ้ากัด คืนให้เจี๊ยบอีกทีหนึ่ง ให้สิบห้า เจ้าโก้ไงมองดูเพื่อนอยู่เพื่อนยังไม่ขยับให้ไปแล้วครับอมรครับคุณมรไงเอาออนสวยเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โหสาวตัวชกออกมาครับสิบแปดมายิงส่งให้เจ้ากัด กัดทำไงคืนไปสิบแปดจับยาวไปหรือเปล่ายังได้อยู่สิบแปดกระชากเข้ามาคืนไปเจี๊ยบไงเจี๊ยบเข้าซ้าย ยิงลูกนี้ super save เลยนะครับต้องชกออกมาสาประตูโอ้โห ยังไม่ได้ครับสกอร์ยังไม่มีเกิดขึ้นในครึ่งเวลาแรก เวียเฟนอยู่ในแดนตัวเองอยู่เซนเตอร์ เปิดยาวขึ้นมาครับ ไม่ถึงกองหน้า เจ็บคือไม่โก้ครับ เซนเตอร์ของช่างทองถ่ายบอลมาให้เจ้ากัดแบ็คขวา มาให้สิบแปด คืนให้เจ้ากัดทีหนึ่ง กัดให้มอนครับ มอนว่าไงพลิกบอลลูกนี้เปิดเข้ามา โดนเซนเตอร์ครับโดนเจ้าตัวเล็กออกหลังจะได้เตะมุมครับ ช่างทอง ช่างทองเล่นใกล้ๆครับกัดกับอมร มาที่เจ้าบอลครับให้เจ้าโก้ โก้เพื่อนขยับแล้วชิปข้ามไปให้กัดลูกนี้ ออกข้างไปครับแรงไปครับเจ้ากัด วิ่งไปก่อนแล้ว วิ่งแย่งไม่ได้ ดีเรา มันสั่นเลย อ่าครับเป็นเวียเฟนทุ่มครับลูกนี้ หัวสกัดออกไปครับ ทุ่มให้เพื่อนครับแบ็กซ้ายมาแดนกลางเบอร์เลขสอง ไม่สามสิบสองครับ เอาครับสิบเก้ารอถึงจังหวะจะพาบอลแหวกไปไม่ผ่านครับ ไปถึงเจี๊ยบครับ เจี๊ยบให้กัด กัดกระแทกมาให้มอนมั้งครับมอนพลิกบอล คืนให้เจ้าบอลลูกนี้อัดเข้าไปติดบอลครับ กัดเอาบอลลงคืนให้โก้สิบห้า มาให้เจี๊ยบครับทางซ้าย คืนให้เจ็บบอลตรงนี้จับ ไปให้กัดนะครับ กัดคืนให้มาได้เจ็ดโอ้โหล็อก ไปมาให้เจี๊ยบอีกทีหนึ่งเจี๊ยบมาดู ส่งไปแดงกลางมอนแหวกเข้าไปส่งให้กัดกัดลองส่งนี้ไม่ฉลับครับหมายเลขสิบหกครับออกหลังครับจะได้เตะมุมอีกครั้ง ของช่างทองครับ ผ่านไปเจ็ดนาทีครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับช่างทองยังเจาะ วีอาร์เฟนไม่ได้ โก้ลองซองลูกนี้ก็ไม่ผ่านแบ็คครับสกัดออกข้างจะได้ทุ่มครับช่างทอง
ฮะ ป้อนกลับบ้าน
ไปไปพาทางนั้น โก้ส่งไปให้กัดครับ ทางแบ็คขวา กัดเดินเข้ามาจะส่งกระแทกกลางไม่ผ่านหมายเลขสองตัดมาแล้วครับวีอาร์เวน โอ้โหจะส่งให้เพื่อนไม่ดีครับโดนเจ้าบอลมาตัดไปส่งคือผู้รักษาประตูเล่นใกล้ๆไปที่กัดมาที่เจ้าโก้โก้ถ่ายมาเจี๊ยบครับ เจี๊ยบมองดูเพื่อนอยู่ยังไม่ส่งคือหลังไปให้โก้ที่หนึ่ง ให้เจี๊ยบเล่นกันใกล้ๆสองคน สิบแปด หรือไปให้เซนเตอร์โก้ถ่ายไปให้กัดครับ หมายเลขห้าช่างทอง ยังบุกเข้าไม่ได้ครับถ่ายบอลกันอยู่ในแดนตัวเองครับช่างทองลูกนี้ยัง เจาะ ไม่ได้เอาลูกนี้ สิบแปดไงกัดเติมมาแล้ว กัดต้องคืนไหมโก้ยองซองอีกไหมลองอีกไม่ติดกำแพงบอลก่อนแล้วครับสิบเอ็ดเจ้าตัวตัดไม่ได้ทำไงโอ้โหลูกนี้จิ้มยาวไปนิดเดียวครับลูกนี้หลุดไปถึงผู้รักษาประตูครับ เวียงไกลออกมาครับอุณหมอลูกนี้ลูกบอลลงมงคืนเจ้าบอลดูดบอลนี้สวยคือได้สิบแปด ล็อกหนึ่งที่ก็สาย ติดเลยสอง เจ้าบอล ไม่ตรงกรอบอีกครับ โอ้โห ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ มาอยู่ในแดนวีอาร์เฟน หมายเลขสองให้สามสิบสองขึ้นอ้าวลูกนี้ยังไง ปล่อยให้ผู้สาวตัวเล่นครับ ให้ตัวเล็กครับประจำทีมโอ้โหพาบอลมาส่งมาให้ครับสามสิบสอง เอาครับลูกนี้เอาครับหลุดมาแล้วสามสิบสองไหมได้ยิงโอ้โหซัดเต็มข้อครับแต่ไม่ตรงกรอบครับ โอ้โห แกเติมมาจากแบ็คขวาแล้วครับเพื่อนลูกนี้หลุดมา ยิงยังไม่ตรงกรอบครับยังเสมอกันอยู่ครับมาอยู่ที่เจี๊ยบครับช่างทอง ผ่านกลางสนามไปให้กับกัด กัดมาให้กับเจี๊ยบอีกทีหนึ่งเจี๊ยบเบิ้ลให้อามอนมอนไว้ครับสิบเอ็ดช่างทองยังรออยู่ชิปขาไปให้กับบอลลูกนี้ลงสวยลูกนี้จะได้ยิงไหมรอดูจังหวะโอ้โหลูกนี้ ไม่ฟาวครับตัดมาแล้วสองหนึ่งแล้วอ้าวเวียเวสิบเก้าเข้าขวาลูกนี้โอ้โหไงครับ ไม่ฟาวครับลูกนี้ไหลกับไหลครับ
พ่ออันนี้คืออะไรอ่ะ กำแพงเพชรต้องอยู่อันดับ
โอ้โหดูน้องด้วยครับลูกนี้จังหวะ ไหลชนไหลครับดูด้วยครับดูดูเพื่อนนะครับ
วงยูทูบ
วิ่งเลยครับวิ่งเลยวิ่งเลย อ่าไม่เป็นไรครับ
อยู่หมดเลย
นี่ครับถ้าเราฟิต
นี่
ครับนักกีฬาขอบคุณทั้งสองทีมลูกนี้โอ้โห
เนี่ยสีเขียวนั่นแหละ ทีมสีเขียวอ่ะแต่ที่นี่
จังหวะไหลชนไหลครับลุกขึ้นมาเล่นทั้งสองคนไม่เป็นไรครับ ขอโทษกันแล้วก็เล่นได้มาที่เจี๊ยบครับ เจี๊ยบเปิดไปให้โอ้โหแรงเกินไปครับ ช่องระหว่างบอลกับกัดไม่รู้ว่าใครจะเล่นครับก็เลยปล่อยบอลหลุดออกข้างไปจะได้ทุ่มครับเวียเวียทุ่มมาหมายเลขสอง ตัวเล็กห้องเครื่องไปให้กองหน้าสิบเอ็ดไม่ทันครับ เจี๊ยบมาให้บอลครับ บอลคืนให้เจี๊ยบอีกทีหนึ่ง เจี๊ยบให้สิบแปด กัดกระชากเข้ามาแดงกลางให้กับมอนมอนลูกนี้พลิกพลิกเข้าซ้ายไม่ผ่านเซนเตอร์มาถึงสิบแปดโอ้โหยิงข้ามคานไปครับ โอ้โหเซนเตอร์ของเวียเฟน เดินสองเก้ามาเต็มหมดเลยครับ มาครับมาที่แบ็คขวาครับ เจ้าตัวทันหรือไม่ทันตรงนี้ไม่ทันครับบอลหลุดออกข้างมาแล้วครับช่างทองจะได้ทุ่ม เจี๊ยบทุ่มใกล้ๆไม่บอลบอลตัวนี้เจี๊ยบ เจี๊ยบไม่สิบแปดห้องเครื่องช่างทองไม่บอลอีกทีหนึ่งบอลไม่มอนมอนไม่บอลโอ้โหหนึ่งสองบอลหลุดไปที่หลังครับ ลูกนี้ไม่ทันครับบอลหลุดออกหลังไปก่อนครับได้ตั้งเตะมาจากเส้นหลังประตู นี่ครับเจ้าตัวเล็กลุยหนุ่ยครับโอ้โหลูกนี้สวยครับ ให้กับเจ้าตัวลูกนี้ตอกส้นทันหรือไม่ทันยังได้อยู่ครับ ตรงนี้เปิดเข้ามามีเพื่อนไหม ยังสกัดอยู่ช่างทอง โอ้ถ่ายไปเจี๊ยบ เจี๊ยบพาบอลมาทางซ้ายกระชากออกมาครับ ไอ้มอนยังไม่พลิกไปแล้วครับกัดเติมไปแล้วหลุดแก้วกัดโอ้โห กัดนึกว่าบอลจะไม่หลุดไปถึงแกครับลูกนี้ จิ้มด้วยหัวเกือครับบอลข้ามคานไปโอ้โห ยังได้แค่เสียวครับช่างทองผ่านไปแล้วสิบสามนาที เซนเตอร์เวียเฟน หกสิบเก้าเจ้าตัวเล็ก โอ้โหลูกนี้เจ้าตัวไปไม่ผ่านครับเจ้ากัดตามมาได้มอนพลิกโอ้โห ยังคืนให้เจ้าบอลบอลลองสองลูกนี้โอ้ เรียบร้อยเลยครับ บังนะครับสามสิบสองลอดขาไปผู้รักษาประตูไม่เห็นครับ ขึ้นนำนะครับช่างทอง ผ่านไปสิบสามนาทีครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ สกอร์บอร์ดครับ
มันกดเป็นหรือเปล่าพี่ดาบอกหรือเปล่า ผิดฝั่งแล้ว
ครับผม ช่างทองขึ้นนำเวียเฟลครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ หมายเลขสองของเวียเฟนหมายสิบเก้าพลิกบอลโอ้โหลูกนี้เพื่อน นึกว่าจะไม่ นั่นครับแรงเกินไปครับบอลเลยหลุดออกหลัง
ง่วงนอนไม่ไหว
ดูเปิดไปให้แบ็คขวาครับกัด ให้สิบแปดเบิร์ดให้มอนพลิก หลอกจะผ่านหรือไม่ผ่านเข้าซ้ายลูกนี้ลองสองดูยังติดบล็อกอยู่ครับโอ้โห ต้องเอาตูดช่วยครับสามสิบสองของเวียเฟน
ใช่ใจมันแค่นี้ คือ
กัดเล่นใกล้ๆครับ อ่าครับเอามอนอีกแล้วเก้ากวางนี้ติดอีกแล้วครับโอ้โหเซนเตอร์เจ้าตัวเล็ก
ฟัง โลกนี้มันมันไม่เคยผิดหวังไง
อ่าครับ กัดเปิดยาวให้โก้ว่าไง หาบอลไม่ผ่าน ยังได้อยู่เจี๊ยบให้กับโก้โก้ให้เจ้าบอล
ทำอะไรกันน่ะทำอะไรกันน่ะเห็นนะ โคตรใหญ่
มาที่ เอาละครับสิบแปด ไปที่อมร มอนชิปข้ามไปไปถึงบอลแล้วครับบอลลง มาให้สิบแปดสิบแปดให้กับ บอลที่หนึ่งบอลให้โก้ว่าไงเอาอีกไหมลองส่งนี้ไม่ตรงกรอบครับบอลหลุดออกกรอบไป เวียเฟนลำเลียงมาทางซ้ายครับให้หมายเลขสองสิบเก้าเล่นกัน จับยาไปครับ มาถึงเจี๊ยบครับ เจี๊ยบเงยหน้าขึ้นส่งให้อมรพลิกไปครับเอาครับอมรกับเซนเตอร์ตัวเล็กโอ้โหลูกนี้เพื่อนขยับไปก่อนครับบอลตัดหลังนิดนึงครับ บอลหลุดออกข้างไปครับเลยทุ่มกับเวียเฟน ทุ่มมาให้หกสิบเก้า เซนเตอร์ครับ ไปให้ เจ้าตัวเล็ก
เก่ง
โอ้โหส่งให้สิบเก้า ลูกนี้ยังได้อยู่ครับเอ้าแต่ต่อไปลองสองลูกโอ้โห หลุดเสาไปนิดเดียวครับ เกือบตีเสมอได้แล้ว เวียเฟน ยังไม่ตรงกรอบ
ง่วงนอนที่หมายเลยพี่
วันทำไมอยู่อันดับสองตลอดเลย
เฮ้ยวันนี้มันเล่นดีเล่นดี
ไม่ได้นอนเหรอ
ยอมรับมันเล่นดี
ไปไหน แต่หกโมงเช้าอะ
ตั้งใจ
ผมติดซีรีส์ฝรั่งไง
ครับผม มาที่เจี๊ยบครับช่างทอง ยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์เจี๊ยบชิปไปให้มอน มอนลูกนี้ยังไง ไปหลุดไปถึงศัตรูครับเล่นใกล้ๆสามสิบสองไปให้ที่แบ็กซ้ายเลยครับถ่ายออกไปเอ้าโหจ่ายบอลไม่เรียบบอลตัดได้โอ้โหอมรก็ เพื่อนก็ไม่เข้าใจครับลูกนี้หลุดไปถึงผู้สามตัวของเวียเฟนเลย ยกมาไม่ผ่านกู้กัดเอาบอลลงคืนลูกนี้ ยังดีครับเจี๊ยบ คืนเจ้าตู้ให้ใกล้เจี๊ยบลูกนี้ ยังได้อยู่ไหม ได้อยู่ครับบอลยังแย่งกันอยู่ยังได้อยู่ครับบอลพาไป หัวข้ามไปให้สิบแปดตัดมาสิบแปดพลิกเพื่อนเติมมาแล้วให้อมร มอนพลิกเข้าซ้ายตรงนี้ไง ผ่านเข้าไปโมโหไม่ผ่านเจ้าตัวเล็กแล้วยังได้อยู่ครับที่ช่างทองสิบห้าลองอีกลูกนี้ จะแหลบครับลูกนี้ ได้เตะมุมครับช่างทอง โอ้ครับ super save ครับผู้สาตู้ปัดมาอ้าวตัดไม่ถึงกับจะบอลได้บอลอยู่หลอกหนึ่งที หลอก กระชากเข้าไปแทงไปอมรลูกนี้โอ้โห จังหวะสุดท้ายครับไปโดนอมรออกหลังแค่ตั้งเตะมาจากเส้นหลังประตูครับของเวียเฟน
โอ้หนึ่งเลยเชียร์หน่อยจับบอลสิงแล้วนะ
อ่าครับจับบอลสิงแล้วครับข้างล่างครับ
พ่อจับอะไรเหรอ
อ่าดูในสนามต่อครับเจ้ากัด ตรงไม้กับเจี๊ยบครับ เจี๊ยบโอ้โหเจ้าบอลไม่พร้อมครับตรงนี้ตัวเล็กตัดได้ครับ มาแดนกลางสามสิบสองเจ้าก็ โอ้โหลูกนี้แรงเกินไปครับ เล่นกันสวยงามครับ
แต่คู่แรก
เขาเตะคู่แรกนี่เหรอ ไป
อย่าวิ่งลูกเดี๋ยวมันลื่น
สามทุ่มสามทุ่ม
เอาละครับเจ้าบอลได้บอลแล้วครับ ลูกนี้โอ้โหส่งมาดีตัดไปแล้วครับเอาละครับหลุดแล้วจะทำไงชิปลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห ตีเสมอจะได้นะครับ โอ้โหในช่วงท้ายเวลาครึ่งแรกครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเวียเวนเอาเลยครับ จะเป็นเหมือนคู่แรกหรือเปล่า
เหมือนสู้ยาเฟนไม่ได้
ช่างทองนะครับ โดนตีเสมอแล้วครับในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรก
โดนเหมือนเราเลย ไอ้เหี้ยจะออินวันไปเลยวะ
โอ้โห หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับ
ผมต้องเจอเบอร์สี่ใช่ไหม
อ่าตัวเล็กเซนเตอร์บอลหรือเปล่าอมรแย่งยังไม่ผ่าน ยังได้อยู่ครับเซนเตอร์ มาถึงจุดโต้ครับ
ยังมาเลยอีกสามเจอเลยสามเจอสี่เหรอ
โอ้โหเบอร์สอง เอาตัดได้แล้วครับเจ้าบอลพาขึ้นไปอมรจะเล่นหนึ่งสองครับผมไม่เข้าใจกันโอ้โหเอาครับทดเวลาในครึ่งแรกครับหนึ่งนาทีครับ ไปที่ เจ้ากัดให้อมรพลิกลูกนี้ไปโอ้ยลูกนี้โอ้โหช้าไปครับเข้าใจหนึ่งขอโทษพี่ขอบคุณครับดีมากโอ้โหนี่นะครับ นักกีฬาก็รู้นะครับว่าทำฟาวล์แล้วก็ขอโทษกัน
จะเลิกเล่นแล้ว
น้ำใจนักกีฬาหาซื้อไม่ได้นะครับ เยาวชนเราดูข้างๆสนามเห็นก็ เอาไว้เยี่ยงอย่างนะครับสิ่งไหนที่ดีๆ มาดูลูกฟรีคิกครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรก สิงห์เกมบอยสิบห้าก็วิ่งไปวิ่งโอ้ เอาไม่อยู่แล้วครับกำแพงแตก โอ้ ผู้รักษาประตูไม่ทันจริงๆครับ ยอมเตะวิคิกครับเจ้าโก้ครับสิบห้าของสิงห์เกมบอยขึ้นนำอีกทีครับสองประตูต่อหนึ่ง ในช่วงทดเจ็บของครึ่งแรก โอ้โหเอาไม่อยู่นึกว่าจะต้านอยู่ครับครึ่งแรกยังขึ้นนำแล้วครับสิงห์ ช่างทองครับ เอาเจ้าบอลเจ้าบอลจะส่งไปส่งส่งไปเจ้าบอลมอนไว้กับขวาแล้วก็ขวาจะไปยิงกับขวาที ไล่ถึงเจ้ากัดเจ้ากัด เอาโหพลิกไม่ได้ตรงนี้ สกัดออกไปครับ มาครับเจ้ากัดทุ่มมาใกล้ๆ หมดเวลาการแข่งขันของครึ่งแรกครับ ช่างทองขึ้นนำอยู่ครับสองประตูต่อหนึ่ง